ทุกคนพริกลูกกลมๆคนดูอ้าวนี่พริกหยวกนะคะทุกคนพริกหยวกดูดู สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราก็แวะมาดูสวนที่เมืองมาโครเมนะคะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูสวนที่นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้าแต่วันนี้นะคะเราก็มาดูสวนซีริสิกระสือดูสวนเอ้คุณคือซุกีนี่ quest ซุกีนี่ quest ุกี Ah, zucchini così. No, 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 ah, non ho visto mai, è no. <laughs> carina No, no, sono qui, no, Che No, che cos'è? no, no. No, no, Le zucchine. Ma vai a mangiare a Buenos Aires in ristorante. Ma è vero, eh. È sudamericana quella? Ma guarda, io quando l'avevo la fatto... Non l'ho mai parlato, vista. Solo una ne hai a No, no, è un'altra cosa. Ah, ce l'ho un'altra Ci e come vanno mangiate queste? Ma che ne sai? Cosa... Guarda come le zucchine tagliate, Anche... impanate, fatte agrodolce e nomine... fatte come ah, no. come ah, no. è... Il nome è. Guarda, invece di essere così, sì, sì. sono le è... zucchine al disco volante. Mamma, che meraviglia Mamma, che meraviglia! La bandiera italiana la facciamo? Ah, io ho falla

ตัทานตะวันนะคะทุกคนโอ้โหดูมือเราใหญ่มากเข้าเกี่ยวกับหัวอีกนะคะอันนี้ก็จะเป็นโคลมาโดโรเป็นมะเขือเทศนะทุกคนนี่ก็จะเป็นซุกคี้นี่เป็นต้นแบบนี้นี่ก็จะเป็นบาซิลิโคนะคะเป็นแบบเต็งโมว่าที่น่าจะเกิดตัวเป็นอะไรก็มันเกี่ยว อ้าขนมนมาขนมขนาข้าขึนนะะต้ต้นม้นมา้นา้น้นมานมาันนาเขือนะคะดู้้นนมน้นน ทุกคนดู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 อ้ยดูมะเขือเทศ ทุกคนดูลูกใหญ่ใหญ่ด,ดูนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผุนมะเขือเทศว้าวันผลิตเยอะมากอันนี้จะเป็นใบบราซิลิโคนะคะเป็นเหมือนใบกระเพราใบโหระพานะคะทุกคนดูดูอันนี้ก็จะเป็น มะเขือเขือมะเขือมะเขืออันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศราชนีโอ้มีเยอะมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูดเรื่อยๆนะคะทุกคนดนนูจะเป็นลูกเล็กๆนะคะทุกคนมะเขือเทศราชนีแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นลูกใหญ่ใหญ่ดูอันนี้ก็จะเป็นพริกดูพริกเป็นลูกกลมๆเลยทุกคน

ะะวันนี้ก็พามาดูสวนนะคะพอดีมาทําธุระก็เลยมาแวะดูสวนนะคะ,คะคก็หวังว่าจะชอบนะทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ,ะ,คะเจอกันใหม่คลิปหน้าสําหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย